โอเคสวัสดีค่ะแม่ขาวค่ะแม่ขาว เมื่อ อยู่บ้าน เขาบอกว่าเพิ่นบอกว่าอีหยังเกาะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติขนมชั้นเนาะเนี่ยเตรียมเครื่องไว้แล้วแหละเป็นขนมชั้นใบเตยเด้อจ้ะเป็นขนมชั้นใบเตยอันนี้เกลือระวังแม่ ใบเตยกับนี่ ค่ะอันนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะดอกอัญชัน แล้วก็ เป็นน้ำมีเสียงหลานน้อยพร้อมค่ะมีเสียงหลานน้อยพร้อมอันนี้เป็นน้ำใบเตยค่ะต้มไอ้ปั้นไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ ก็เหลือตั้งแต่วิธีการเฮ็ดล่ะค่ะต่อไปนี้ ค่ะแป้งที่เขาใส่นี่แป้งอันนี้เป็นแป้งมันค่ะใส่ ถ้วยครึ่งถ้วยตวงเด้อจ้ะถ้วยตวงเป็นถ้วยครึ่งค่ะนี่ตวงไว้แล้วเป็นแป้งมันค่ะ แป้งมันถ้วยครึ่ง แป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็แป้งเท้าอีกครึ่งถ้วยจ้ะน้ำตาลถ้วยหนึ่งค่ะ กะทิเฮาสิใส่700เด้อค่ะหัวกะทินี่ใส่700 ml แต่ว่าอยู่นี่สองอันนี่มันรวมกันเป็น500 500เพราะฉะนั้นเฮาจะ มีอีกบ่
อันนี้500
500บวกอันนี้เข้าไปก็จะเป็น
750
750ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา พอดีเลยกล่องน้อยกับกล่องใหญ่ เกินมาแน่นิดนึงบ่เป็นหยัง
แม่เอา อันเดียวกันแม่
โอ้เอาอันเดียวกันอันเดียวกัน <laughs> มีผู้ซอยด้วยค่ะมีผู้ซอย มีผู้ซอยมีหลานน้อยนะแต่ว่า ช่องแม่ขาวเอาเด็กน้อยออกบ่ได้เดี๋ยวมันสิโดนแบนอีกค่ะใส่สองกล่องนี่จ้ะ บาทที่นี่ก็จะเป็นวิธีการเฮ็ดเด้อค่ะโอ้ยฮ้อนฮ้อนไหมที่บ้านอ่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันจ้ะ โอเคค่ะอันดับแรกเด้อจ้ะ ขอกรรไกรหน่อยค่ะลูกมีไหมค่ะกรรไกรหน่อยอันดับแรกเข้ากับกะทินี่แหละจ้ะ จะ โอเคค่ะ เปิดกะทิสองกล่อง จ้ะ อันดับแรกจ้า กะทิ จริงๆถ้าใส่กะทิสดก็จะหอมดีค่ะรสชาติก็จะดีกว่านี้แต่บัดนี้ สถานการณ์แบบนี้ก็เลยได้ใส่อันนี้แหละไปโลดแก้ขัดค่ะเพราะได้กิน500อันนี้250โอเค หอมกะทิ โอเคจ้ะ น้ำตาลกับกะทิค่ะ เทผสมกันเลย เกลือ จ้ะ เกลือนี่อันนี้
ครึ่งช้อนชา
ครึ่ง อันนี้เป็นเครื่องซ้อนซาเด้อค่ะเกลือ ใส่เครื่องซ้อนซาค่ะ โอเคจ้ะ ที่นี่ ต้มค่ะ ใส่ไฟ อ่อนไฟกลางก็ได้กลางหาอ่อนนะจ้ะ เพื่อบ่ให้ พัดลมเฮาเป่าไฟติด แล้วก็คนไปเรื่อยๆจ้ะ น้ำตาลนี่พอแล้ว ละลายแล้วเด้อจ้ะ ทีนี้ค่ะเราก็มาผสมแป้งค่ะเข้ากัน จ้ะ น้ำแป้งทั้งส่วนผสมทั้งหมดนี่แหละค่ะเทรวมกันเลย เทรวมกัน ค่ะ เทรวมกันเทรวมกัน
เอา
ที่นี่เอาก็จะ เนี่ย กะทิกับน้ำตาลที่ต้มไว้จ้ะ เทลงใส่เลยค่ะ
เด็กมีน้ำยำมีอะไรให้เล่น
คนไปเรื่อยๆจ้ะ คนให้มันเข้ากัน คนให้ส่วนผสมทั้งหมดน่ะเข้ากันค่ะ ละลายเลย จ้ะ หอมกะทิ หอมกะทิมากเลย ให้เข้ากัน คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จ้ะ เติมน้ำกะทิลงไปค่ะเติมลงไปทั้งหมดนี่แหละจ้ะที่เราต้มไว้นะ น้ำกะทินี่ยังอุ่นๆอยู่ด้วยจ้ะเราบ่ได้ปล่อยให้เย็นเราบ่ได้ทิ้งให้เย็นค่ะ เสียงตัวแสบมาละ
ใช่ตัวแสบมาก
มันไม่ยอมนอนเหรอ
ไม่ยอมนอน
ผสมส่วนผสมทั้งหมดคนให้เข้ากัน
หอม
หอมกะทิค่ะ
ครัวสไตล์
ค่ะ
ครัวสบายสบายสไตล์แม่ขาว
ใช่ เสร็จค่ะ ทีนี้ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะเราก็จะมาแบ่งส่วนผสมให้เป็น2ถ้วย เราจะกรองด้วยนะคะเราจะกรองด้วย แบ่งให้เท่าๆกัน กะได้นี่ โอเค ค่ะอันนี้จะทำเป็นใบเตย อันนี้จะเป็นทำเป็นน้ำอัญชันก็แบ่งครึ่งอีกทีนึงค่ะ แบ่งครึ่งค่ะ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว ครึ่งนึงนะโอเคอันนี้สำหรับทำใบเตยนะคะ แล้วทีนี้อันนี้ก็จะเป็นน้ำดอกอัญชันแบ่งครึ่งเหมือนกันค่ะ
โอเค
โอเค โอเคค่ะโอ้ยดีจังเลยมีผู้ช่วย ค่ะ สำหรับน้ำใบเตยนะคะสำหรับน้ำใบเตยเราก็จะเทลงไปเลยนะคะ ในถ้วยเลยค่ะ นี่ค่ะ เทผสมลงไปเลย คนให้เข้ากันค่ะก็จะได้น้ำใบเตยแล้วนะคะ น้ำใบเตยโอเค ปิดไฟออกไป
ไม่เอาไปทางนู้นไหมเอาทางนั้นไหมทำทางนั้นไหม
ได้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 
เดี๋ยวย้ายให้
ได้ ย้ายมาเลยย้ายมาเลยโอเค
ให้สะดวก
ค่ะได้สะดวกเลย ดอกอัญชันค่ะ แนะนำนิดนึงดอกอัญชันถ้าเราอยากให้มันเป็นสีม่วงให้บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปแล้วก็จะกลายเป็นสีม่วงเลย
เอาสีสวย
ค่ะ แต่ถ้าเป็นอยากได้เป็นสีนี้มันก็จะไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ เป็นน้ำอัญชันเทลงไปเลยค่ะ จ้ะ โอเค ทีนี้ โอเคเราผสมส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ มาถึงวิธีการนึ่งทีนี้นะคะ โอเคอุ้ยหลานมา <laughs> ทุกคนมองเห็นนะนึ่งก็คือเราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ นึ่งหม้อเปล่าๆกับพิมพ์นี้ประมาณ5 นาทีนะคะ ตามมาเลย อะไรคะ
มานี่
น้ำเปล่าๆนี่สัก5 นาทีค่ะ พิมพ์ลืมบอกไปพิมพ์นะคะทาด้วยน้ำเป็นน้ำมันรำข้าวใช่ไหมลูก
ใช่แต่น้ำมันรำข้าว
ค่ะน้ำมันรำข้าวนะคะเพื่อไม่ให้ขนมติดพิมพ์ค่ะ เรานึ่งเลยนะคะ นึ่งไว้เลย มันจะได้กี่อันเนี่ยได้3ไหม4 น่าจะ3เนาะ
สามแม่
ได้3นะคะไปทีละชั้น
เรามีสองชั้น
มันนึ่งได้ทีละชั้น
เอาทีละชั้นเหรอ
เพราะว่า ค่ะเพราะว่ามันต้องเปิดเข้าเปิดออก
โอเค โอเค
โอเค นึ่งพิมพ์นะคะไม่ต้องปิดฝา ยังไม่ต้องปิดฝาค่ะ โอเคค่ะ ข้อ1พิมพ์ครบ5 นาทีแล้วค่ะมาถึงขั้นตอนการ นึ่งขนมเด้อค่ะทีนี้นึ่งขนมชั้น เราจะเอาสีขาวลงก่อนจ้ะ สีขาวลงก่อน โอเค สีขาวลงแล้ว ปิดฝาค่ะ เส้นแรกนี่1 หานาทีจ้ะ1ทิ้งไว้5 นาทีค่ะ ค่ะ ที่นี่ เส้นแรกเขาต้มครบ <laughs> หนึ่ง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 เขาหนึ่งครบ5 นาทีแล้วเนาะจ้ะ มาชั้นที่2ค่ะที่นี่ ชั้นที่2เป็นชั้นสีเขียวแล้วค่ะ ชั้นที่2นี่ก็5 นาทีคือกันเด้อจ้ะ ชั้น2 5 นาทีเหมือนกัน ค่ะ ใส่อัตราส่วนใส่ซ้ำๆกันเด้อค่ะ1 ทัพพีคือกัน เพราะว่าสั้นมันก็จะได้ออกมาสวยๆถ้ามันเป็นฟองบีฟองให้มันแตกก่อนเลยจ้ะ เนื้อขนมจะได้ออกมาสวยงาม ค่ะ ทุกครั้งที่หนึ่ง ค้นก่อนเด้อจ้ะ เพื่อบ่ให้ แป้งนอนก้นโอเคค่ะ นึ่งต่ออีก 5 นาที เดี๋ยวก่อนเคล็ดลับเด้อค่ะ บอกไว้ก่อนว่าก่อนที่เราจะปิดฝาน่ะ เนี่ยมันจะมีไอน้ำอยู่ค่ะ เห็นบ่มีไอน้ำอยู่นี่เราต้องเอาไอน้ำออกซะก่อนค่ะเช็ดให้แห้ง แล้วจึงค่อยไปปิดเพื่อบ่ให้ไอน้ำตกลงไปในขนมค่ะ จ้ะ เช็ดให้แห้งค่ะ แล้วก็ปิดไว้ปิดฝานึ่งต่ออีก 5 นาทีค่ะ เราก็จะเฮ็ดสลับกันไปแบบนี้ค่ะ สำหรับชั้นที่ 3ที่ 4เราจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นชั้นละ 6 นาทีเด้อค่ะ ที่ 5ที่ 6ก็เพิ่มขึ้นอีกเป็นชั้นละ 7 นาทีค่ะเฮ็ดสลับกันไปจั่งซี้เรื่อยๆจ้ะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วได้ อันนี้เป็นสีของดอกอัญชันจ้ะ อันนี้เป็นใบเตย เสร็จเรียบเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมชั้น ใบเตยกับ
อันชัน
ดอกอัญชันค่ะ หอม
กินเฮ็ดกินเองนะ
เฮ็ดกินเองค่ะ อันนี้เฮ็ดกินเอง อยู่บ้าน เขาบอกว่าอะไรนะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะเราก็เลย
ใช่อยู่บ้าน
ทำมีแต่เมนูทำกิน
ใช่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เราก็อ้วนเอาอ้วนเอาอ้วนเอาใช่ไหมเรา
ใช่ น้ำหนักก็จะขึ้นไปเรื่อย
น้ำหนักก็จะขึ้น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 ช่วงนี้ก็จะอวบอวบกัน
ๆซื้อ
คิดว่าทุกๆคนก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละเหมือนกับเราเนาะ โอเคจบโควิดเมื่อไหร่เรามาดูเรามาแข่งกันว่าใครจะอ้วนมากกว่ากันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะอุ้ยนั่นแม่ขาวเอาไทยเลยบาน สำหรับคลิปนี้แม่ขาวฝากไว้แค่นี้แล้วค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาอีกคือกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ขาวด้วยเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ